สบายดี LT Vision แพท ณปภาเดือดโดนโกง ห้าแสน ถูกหลอกทำงานที่ลาวฟรี ประเด็นเดือดส่งท้ายปีสำหรับคุณ แพท ณปภานักแสดงและก็พิธีกร และคุณแม่คนเก่งของน้องเรซซิ่ง นอกจากขยันทำงานมีผลงานในวงการบันเทิงมาให้ชมไม่พักแล้วครับ ยังทำธุรกิจส่วนตัว แต่ไม่วายครับเจอคนใจร้าย ถูกโกงไปกว่าครึ่งล้าน ถึงขั้นที่สาวเจ้าทนไม่ไหวครับ ขอไลฟ์สดใน TikTok ระบายความในใจ ขอยกเรื่องนี้ถึงพี่หนุ่มกรรชัยโหนกระแส เพราะโดนหลอกเงินยังไม่พอครับ ยังถูกหลอกให้ไปทำงานที่ประเทศลาวโดยไม่ได้รับเงินสักบาทเลยครับ คุณ แพท ณปภากล่าวในไลฟ์สดครับว่าพี่แพทโดนหลอกไปทำงานที่ลาวด้วย โดนเอาของไปขายไม่จ่ายเงิน มูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าแสน บาท ก็คือเขาติดต่อเอาสินค้าจากเราไป เราเรียกเก็บเงินในวันที่ แปด เก้า และ สิบ ธันวา แต่ไม่ได้เงินครับ ทั้งที่ของไปถึงมือของเขาแล้ว เรายังใจดีสู้เสือ บินไปทำงานตามที่นัดไว้วันที่ สิบเอ็ด ธันวา วันนั้นให้ยืนขายของในบูธไปบอกคนอื่นว่าจ่ายค่าของให้แล้ว และอ้างว่าน้องเลสซิ่งงอแง ทั้งที่วันนั้นน้องน่ารักครับช่วยแม่ขายของ และเราก็กลับตามเวลาในไฟล์บิน นอกจากนี้ครับคุณ แพท ณปภายังเล่าต่อครับว่า จนกลับมาไม่ได้ค่าตัวแม้แต่บาทเดียว และเขาก็ได้ขอเลทจ่ายค่าตัววันที่ สิบห้า ธันวา และอยู่ดีๆครับก็มีตัวละครตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ อ้างว่าคนที่เอาของเราติดโควิด ขอเลื่อนการจ่าย เราก็โคตรใจดีเลยครับ เลื่อนจนไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวา โทรไปก็ไม่รับสายจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา เขาก็เห็นเราไลฟ์สดครับ และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เลยโทรกลับมาหาบอกว่าไม่ได้จะโกงนะ แต่ไม่มีเงินจะจ่าย ขอเลื่อนไปถึงปีหน้า หลังจากนั้นครับก็มีคนให้ข้อมูลเยอะแยะมากมาย ไม่ได้โกงแค่เรารายเดียวครับ โรงแรมตั๋วเครื่องบินก็ไปหลอกเขามาซะอีกอย่างนั้นนะครับ โดยคุณ แพท ณปภาได้กล่าวไว้อย่างนั้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี